ไอ้สะทุนนี่ <laughs> มันมาจ่ายค่าช่างมันนี่เหี้ย ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยว่าดีว่ะ แอมไอ้ดุไอ้ดุอ่ะไอ้ดุ
เอ้ ย เอ้ย
แล้วปลุกน้องกู
เฮ้ยเฮ้ยนี่ด้วยนี่ด้วยเนี่ยทรงผม
ไม่ได้ ไอ้เอ็น เอาน้องขวาเอาน้องขวา
ไม่ผมมาสวนหน่อยดีวะสวนดีครับสวนหน่อยสวนหน่อยโหล
มาดิเหี้ยมาดิตา มาดิเหี้ยมาดิตามาดิตา
พี่
เอาเหี้ยนกดิ
ลูกดิมือ
ปาด
เฮ้ยเอาเยี่ยนุกดิไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เอาเยี่ยหนวดไอ้สัตว์ร้อนไอ้ควายบ้านกู
ขอขอขอเอ้า
เอาไอ้เหี้ยรอนไอ้เหี้ยรอนบัวเหรอไอ้เหี้ยรอนบัวเหรอไอ้เหี้ยรอนบัวเหรอ เหี้ย เหี้ย เหี้ย
ตัวเองไม่รอดเลยควาย
ตีตี
อุ้ย เกือบตาย
ขอโทษขอโทษขอโทษน้องไม่ได้ตั้งใจ อ่าโอเคได้เสียได้เสียดิ
เฮ้ยผมไม่ตั้งใจ
ได้เสียดิ ได้เสียดิอย่างเงี้ย
ถ้ามันไม่ตรงพี่
เหี้ยบัมบลาเล่นรถบัมบลาเอาดิเอาดิสัตว์เอาดิ เอาดิเหี้ยมาดิ รถบัมบลา รถบัมบลาเอาดิ เอาดิ เอาดิ ไอ้เหี้ยว่าน้ำกาวเหรอ อันนี้ว่าน้ำกาวเหรอ ไอ้ว่าน้ำกาวเหรอนี่
อุ้ย
อันนี้ อันนี้อันนี้
มาดิบ้านมาหงอ
มาดิไม่โดนอ่ะมาดิ
บ้านมาหงอ
มาดิตา มาดิ มาดิ มาดิมาดิมึงหนีไปไหนอ่ะ มึงหนีไฮยีน่าเหรอ มึงหนีไฮยีน่าเหรอ มาดิ มึงมาดิ มาดิ มาดิ
มาดิ
มาดิ เดี๋ยวยีน่าเหรอรถจะพังเหรอนี่ไง มึงหนีไอ้ยีน่าเหรอมึงหนี มึงหนีไอ้
เฮ้ย เหยียบซ้ำทำไมเนี่ย
มึงหนีไอ้ยีน่าเหรอ มึงหนีไอ้ยีน่าเหรอ ไอ้สัส หนีเหรอหนีเหรอหนีไปไหน มึงหนีไอ้ยีน่าเหรอ มึงหนีไอ้ยีน่าเหรอ
เฮ้ยรถพังแล้วพี่
มึงหนีไอ้ยีน่าเหรอมึงหนีเหรอ เหรอ กูเหยียบหน้าไอ้เหี้ยกูเหยียบหน้า
พี่มีกล่องซ่อมไหมเนี่ย
กูโดนโดนกูเหยียบหน้าดิ
ซ่อมไหม
โดนกูเหยียบหน้าดิ
พี่เลี้ยงมีกล่องซ่อมไหม
โดนกูเหยียบหน้าดิ
มีกล่องซ่อมไหม
โดนกูเหยียบหน้าดิ
มีกล่องซ่อมไหมพี่
มีแต่เรียกช่างเหรอน้องไอ้เหี้ยไอ้กาก เฮ้ยใครยิงวะ
ฮัลโหลโอ้ยิงเพื่อ เสียค่ายางอีก
ใครยิงไว้อะ ใครใครยิงไว้หนวด ไอ้หนวดไอ้หนวดใครยิงวะไอ้หนวดใครยิงอะ
เพื่ออะไรอ่ะ
ไอ้หนวดเหรอใครยิงอะ
ไอเวนอ่ะ เหี้ยเวนไอ้สัส อุ้ย
เอา
พี่เลี้ยงจะตาย
ทำไมภาพมันวาร์ปอ่ะ
ผมจะตายแล้วเนี่ย
เอากูไม่ชน
แล้วใครวิ่งวะพี่ตำรวจเหรอ
ตำรวจไง เรียกช่างละ
ฮัลโหล ยิงรถทำไมมันเสียค่ายาง อยู่ในตู้อะไรวิ่งควักโทรศัพท์อยู่น่ะ ไม่ไม่จริง น่ะ โอ้พี่เรียกช่างแล้วแล้วใช่ไหมพี่
เออเรียกแล้วเรียกแล้ว
วิ
โทษโทษโทษน้องรถมาแรง โทษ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  ทำดีดีดิ
พี่จะขับฮัลโหลบอส ผมผมโดนเด็กบ้านบังรังแกว่ะ บุญเรืองอ่ะ ใช่ไอเรือง อุ้ย
ว่าอะไรนะ กูถาม
อย่า
กูถาม
อย่า
เออ กูถาม กูถาม พูดว่าอะไรนะไอ้ดวน
โอ้เดี๋ยวผมตายพี่
พูดว่าอะไร เอ้ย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 อ่าโอเค โอเค ได้
เมื่อกี้ขับรถชนใคร
เอ้ยเรื่องกูใส่กอไอ้เดือน
เอ้าแล้วเมื่อกี้ผมมีมีเลือด
เอาไอ้นี้สัตว์ เอาไอ้นี้ไอ้สัตว์
พี่อันนี้ผม อันนี้ผม
รอดไปรอดไป
ไอ้ไอ้ไอ้
อะไร ทำเด็กบ้านกูเหรอเรืองเอาแม่งดิ
เฮ้ยกูมีเกาะ
มีเกาะแล้วไงเมื่อกี้ผมมีเลือดเหมือนกันน่ะ รถก็พังด้วย
เหี้ยรถพังเลย เคเคเคถือว่าให้กันไป
ขึ้นมาไอ้หนวด
เดี๋ยวซ่อมรถก่อนพี่
เรียกพวกเรียกพวก
ไอ้แซมไอ้แซมกูโดนรังแกข้างตู้กูโดนกูโดนเหี้ยหน่วยรังแก
ทำไม
ถ้ายิงไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ย
อยู่ไหน
กูอยู่ข้างตู้มึงอยู่ไหน
พี่เนี่ยยิง
มึงดูรอยกระสุนใคร
ไอ้แวนไอ้แวน พี่โดนพี่โดนเหี้ยหนวดเตะมึงคิดว่ามันใช่ปะ น้อง
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้แล้วเอาแม่งปะล่ะ
ไม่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 ฟังฟังฟังกูก่อนพี่
เอาแม่งปะล่ะไอ้สัตว์เหี้ย
ไม่ฟังก่อนดิ
เออเหี้ยเด็กบ้านมึงเหรอเด็กบ้านน้ำกาวเหรอเหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ยแม่งมาแม่งมาเฮ้ยเฮ้ยแม่งมา เด็กบ้านน้ำกาว
มาดิเด็กบ้านบังเหรอไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ เก่งเหรอตามลูกน้องไปอ่ะไอ้เหี้ย เก่งเหรอเฮ้ย
ไม่มาเพลเลยควาย
เก่งเหรอตามลูกน้องไปเลย เหี้ย
มาชุบมาชุบป่ะเนี่ยเอ้ยชุบมาชุบ
เฮ้ยจุ๊บหมอเฮ้ยจุ๊บหมอ
ไม่รู้
เอ้ยเอ้ย ไอ้แมนตังวะไอ้ตังวะตรงนี้แมน
โอ้ยนรก
จะเข้าไปไหนแล้ว แล้วเอาเอา รถรถไม่พักแน่แม่จ๋ารถไม่พักแน่แม่จ๋า รถเรา จ้างสองคันเลยครับต้องสองคันเลย
ข้ามก่อน
อย่าเก๋าเอ้ย เหี้ย อย่าเก๋านะมึง จำไว้เฮียอย่าเก๋า ถ้ามึงยังกินเกาเหลาแล้วยังไม่จ่ายอ่ะเฮียอย่าทำ
หรอกเขาไม่ชุบหรอก
อย่าสดเฮียเอ้ยถ้ามึงยังมันสะบดยังไม่เป็นอ่ะจำไว้เฮียหนวดช่างเอ้ยชุบมาหน่อยดิ ไอ้สะทุนนี่ <laughs> มันมาจ่ายค่าช่างมันนี่เฮีย ไอ้เฮีย
เอ้ยเอ้ยว่าดีว่ะ แอมไอ้ดุ
เอ้ย
แล้วปลุกน้องกู
เฮ้ยเฮ้ยนี่ด้วยนี่ด้วยเนี่ยทรงผม
ไม่ได้
ไอ้เอ็น
ไอ้ผมไม่มีบ้านผมไม่มีบ้านผมไม่มีบ้าน
แม่เราแม่ เอาน้องขวาเอาน้องขวา
ไม่ผมมาสวนหน่อยดีวะสวนดีครับสวนหน่อยสวนหน่อยโหล
มาดิเหี้ยมาดิตา มาดิเหี้ยมาดิตามาดิตา
กระเป๋าไปเลยครับช่าง
มาดิ มาดิเหี้ย
ของผมคันนั้นนะ
ไอ้แมน
ครับคันนู้นคันเดียว ใช่ครับคันเดียว กระเป๋าไปแล้ว
ทำน้องขวาทำน้องขวา
ถูกป่ะครับ
เอ้ย
เฮ้ยทำไมไม่ตายสักทีวะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยล้อ ล้ออะไรอ่ะไอ้เหี้ยล้ออะไรอ่ะ
ยังไม่ตายสักที
ล้ออะไรอ่ะล้ออะไรล้ออะไรอ่ะล้ออะไรอีล้ออะไร
โอ้โหรวยนะ รวยนะ
ล้ออะไรอ่ะเอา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 
ไม่ลงสักที
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยล้ำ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 
ตายไว้เหี้ย
ล้ำล้ำ
หมกของ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเล่นมีดมาเล่นกูช้ามาเล่นกูช้าเฮ้ย ไอ้แม่มาเล่นกูช้าไอ้ตาเด็กบ้านเรามาเล่นกูช้าจุ๊บกูจุ๊บกูจุ๊บกู เฮ้ยไอ้ตาไอ้เหี้ยเล่นไอ้เหี้ยบ้านเลือดจ้า เออเฮ้ยแซมจุ๊บได้แซมมันไม่ทำอะไรมันไม่เล่นมีดแซมจุ๊บได้ เฮ้ยเด็กบ้านเราไอ้สัตว์ใหญ่เสีย เออมึงชุบกูสิ เดี๋ยวเดี๋ยวชุบกูสิ
ใส่ก่อนเลยอ่ะ
คอนโด
เรื่องไอ้เบพรไว้หน่อย
อย่าเล่นคุณช้ามอย่าเล่นคุณช้ามอย่าเล่นคุณช้าม
เออเหี้ย
บ้านเราไว้หน่อยบ้านเราไว้หน่อย
นุกเป็นไรนุก
ตัดนกไอ้พี่
เอาเยี่ยนกดิ
ลูกดิมือ
เฮ้ยเอาเยี่ยนุกดิไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เอาเยี่ยหนวดไอ้สัตว์ร้อนไอ้ควายบ้านกู
ขอขอ
เอ้า
เอาไอ้เหี้ยรอนไอ้เหี้ยรอนบัวเหรอไอ้เหี้ยรอนบัวเหรอไอ้เหี้ยรอนบัวเหรอเหี้ยเหี้ยรอนเหี้ย
ตัวเองไม่ล่อเลยควาย
ตีตี
ตายไม่ได้ครับเออ
ไอ้หนวดลวก
ไอ้หนวดลวกหนวดลวก
ไอ้เหี้ยเดือดร้อน
ไอ้หนวดไอ้หนวดไอ้หนวด
ไอ้เหี้ยเหลือนหนวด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 
เดี๋ยวผมเอานี่ไปโพกระท่อม
ไอ้เหี้ยดีนี่
ไม่ต้อง
เฮ้ย
เก่งแน่เก่งแน่เหี้ยตรงเก่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เก่งไอ้เหี้ยอนิเมะสองทีวายซ่า
ชื่อบ้านอะไรนะ
บ้านไหวเป้าวะ
บ้านน้ำกาวไอ้เหี้ยบ้านน้ำกาวอ่ะ
สภาพเหี้ยยังกังเลย
ไอ้เหี้ยเหี้ยกระจอกจี
กระจอกจีกระจอกจี
เหี้ยมีเหล็กคมๆเปล่าวะเฮ้ยเหี้ย
เหี้ยนี่แค่กูมานะไอ้เหี้ย
นี่ขนาดเขาควักเหล็กก่อนเนี่ย
เฮ้ยให้มัน
ขนาดนี้แค่มีดปอกมะม่วงแล้วเนี่ย
ให้มันให้มันไปโรงพยาบาลด้วยเหี้ยเสียเอดีเหี้ยพวกแม่งเหี้ย
โคตรเสีย
เลยส่งส่งถ่ายรูปส่งพี่บังก่อน
เออถ่ายรายงานพี่บังหน่อยรายงานพี่บัง
คอนโดคอนโดอะไรคอนโดร้อยศพ
กูขอพูดหน่อยกูขอพูดหน่อย
ลงวิตเตอร์เลยลงวิตเตอร์เลย
เฮ้ยกูขอพูดหน่อย
ลงวิตเตอร์เลยแซมลงวิตเตอร์
ไม่พูดไม่พูดไม่พูด
ไม่พูดไม่พูด
แจ้งไหว
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้อยากอยู่กับแม่ง
พี่เรื่องยินเก่งหน่อยพี่เรื่องยินเก่งหน่อยพี่
เขียนชื่อบ้านเขาด้วยแซม
เหี้ยบ้านน้ำกามเหรอ
เขียนไปอะไรคอนโดร้อยศพแล้วก็วงเล็บศพตัวเองอ่ะ
นับศพญาตินะเปล่าไอ้เหี้ยคอนโดร้อยศพอ่ะ
เออไหวเปล่าวะ
วงเล็บด้วยแซมเรื่องหมวกของแก๊ง
บางต้องภูมิใจเว้ยเฮีย
จำไว้เหี้ย
กระจอกเฮีย
เก่าใกล้ไหนอะไรเนี่ยบ้านไหนเนี่ยไอ้โฉชมพูบ้านไหนเนี่ย
เออ
ไม่มีบ้านอยู่คอนโดคอนโดมิเนียม
เฮ้
ยเฮ้ย
คอนโด
คอนโดร้อย
อย่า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 ครับพี่
บ้านเหรอเด็กบ้าน
พี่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 ครับขอเยี่ยวใส่มันได้ใช่ครับพี่
เนี่ยดูไว้เลยตอนเราล้มอ่ะไอ้หัวชมพูมันไปเยี่ยวใส่เราแน่
เออ
ไม่ครับพี่
จำหน้า
เฮ้ยไปเว้ย เฮ้ยเหี้ยโชว์ไปไหนวะไอ้เหี้ยโชว์ตีเนียนเหรอ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดินกลับแบบเท่
เฮ้ยเหี้ยโชว์ไปไหนวะเหี้ยโชว์หนีเลยเหรอ เอออยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้แวน เออ ไอ้เหี้ย ไอ้สัสมันแอบอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยไอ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 แซม
นี่เสียงใครอ่ะ ใครเรียกกูอะ
แซม
แซม
ฮะ
โชว์ไปไหนไอโชว์อ่ะ
ไม่รู้อ่ะเฮียน่ากลัวมุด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 ดินแล้วเฮีย
พี่อะไรนี่
เอ้า
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้โห อะไรเนี่ย
แซมแซมบ้านบ้านเขา reset บ้านเขา reset
เฮ้ยไปไอบีเอดีป่ะ
ปล่อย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 
อย่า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 ปล่อยปล่อย
เตรียมตัวเตรียมตัวบ้านเราเตรียมตัวหน่อย
อยู่ไหนนะ อยู่ มีเพชรห้าเมตรไหมอ่ะ
ชุบเลยสัตว์
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่หว่าเด็กบ้านบังเนี่ย
เอาไปดิสีเหลืองอ่ะเอาดิ
ตีเอาวันด้วยเพื่อน
เฮ้ยตีเอาวัน
reset reset พี่เหลืองพี่เหลือง
ตายอ่ะ
ตีโทษเนาะ
reset reset ชุบหน่อย
จบจบจบ
สักสักแต่หัวด้วยว่ะ สักแต่หัว สักแต่หัว
เฮ้ยถ่ายรูปซะหน่อยดีกว่า
เพื่อวะ
ชุบเขา
เอ้าชุบเขาเหรอ
เอ้ยศพแม่งไม่วางข้างหน้าดิ
เออไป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  เอ้น้องเอาไปถ่ายรูปดีกว่าเขาถ่ายรูปเราเยอะละ
เชื่อบ้านบ้านบ้านน้ำกามแม่งเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยบ้านน้ำกามอ่ะ
ใครชุบไปเลี้ยงเลยเหรอ
ผมดุกดุย เด็กบ้านน้ำกาม
ชื่ออะไรชื่อบ้านเองแม่งสถุนดีว่ะไอ้เหี้ยเนาะ
บ้านนายแม่งโคตรน่าเยี่ยวใส่หลังคาเลยว่ะไอ้เหี้ย
สลบห้ามพูดนะครับ
ครับผมสลบห้ามพูดเด้อ
นี่เดี๋ยวว่าบ้านบังอ่ะ
หัวหน้าบ้านถ่ายรูปลงนี่หัวหน้าบ้าน
มันเท่าไหร่กันเชียววะไม่ต้องถึงมือกูไอ้นวดถ่ายรูปไป
ไอ้แซมเป็นไหนวะ
เนี่ย เห็น power เยอะกูรู้จะเก่งไอ้เหี้ยที่แท้ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าว่าไงไอ้โจไอ้ไอ้โชไอ้พวกนี้
แม่ไม่ค่อยเท่าไหร่เพื่อนเนี่ยเฉยวะ
แม่งเปลืองของนี่นะเนี่ย
พอเหอะเฮียพักก่อนเหอะเฮียไอ้ดรอปแล้วเฮีย
ไม่วันละใครรู้ว่าวันนี้ใครเป็นไอ้นี่วะล่ะ
เรื่องอยู่ไหนวะ
ได้เอ้ยอยากชุบให้มันชุบเองให้มันชุบเอง
ให้มันชุบเอง
แม่ให้หมอมารับ
เรื่องอยู่ไหนวะ
เปลืองเอเปลือง เอ อี ดี
มึงอย่าเพิ่งตีมึงอย่าเพิ่งตีกลัวตัวนำโชคมาให้
จะไปเล่นยาต่อไม่ใช่
เพิ่งตีเพื่อนอย่าเพิ่งตี
ทันทันสิบนาทีโหแป๊บเดียว
ไปดิ
คนละคนละยี่สิบห้าเอ้ยคนละยี่สิบห้าครั้ง
เอ้ยจะไปโพใช่ไหมมาเอามาเอาของมาก่อนมาห้าโพ
เนี่ยเบรกบ้านบางนี่ว่าอีกคนนึง
อะไรอะพี่
ชมพวกมันด้วย
เก้าเจ็ดสี่
วันนี้พอนะวันนี้พอแล้วนะ
ฝากไว้ก่อนเถอะเฮีย
เอาแบบเก็บของมา
เรื่อง
ว่า
ไปเดินดูหน้าดูซ้ายนิดนึงนะนะ
เฮียโชว์มันเด็กบ้าน
เวลาจะเดินอะดูหน้าดูซ้ายนิดนึงนะน้องเด็กบ้านบังอะ
เออดีมากน้องไอ้เพื่อนมึงนี่เป็นแบ็คที่ดีกูอะไอ้โชว์
หนึ่งเพื่อนไอ้เหี้ยมีน้อยแต่
ไม่ต้องชุบหรอกเฮียขยะเฮียชุบเฮีย
ให้กูชุบมึงนะ
เฮ้ยหมอเอาไปให้หมดเลยชุบเลยเหรอไอ้สัตว์มันเปลืองชุบเลยเหรอ
ให้อันนึงเดี๋ยวผมให้อันนึง
เอ้ยใครจะชุบบอก
ผมผม
โอเค
L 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 อุ้มให้หน่อยดิ L
ได้ได้ครับได้ได้ได้พี่ได้
ชุบผมด้วยเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
โอเค
ผมชุบเหมือนกันผมชุบเหมือนกัน
เอ่อคนไหน
คนไหนกดเคสไปอ่ะ
ไม่กดครับ
น่าจะอีกพวกหนึ่งอะครับ คุณหมอ
ครับอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องใช่ไหมครับ
ไม่ต้องครับ
โอเคครับ
เยี่ยเสียชิบหายสัตว์
เอาแม่งดิพี่
เฮียแม่งเล่นทีเผลอ
เออเฮียทีเผลอ
เสียเอาเลยปะก่อน airdrop เนี่ย
เฮ้ยอย่าพึ่งพอแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้พอ
เอ้ยเอ้าไม่มีใครชุบไอ้เหี้ยแซมเหรอ
สี่บ้านเราเหรอรอพวกก่อนพี่รอพวกก่อน
และเดี๋ยวเราปล้นแม่งด้วยเอาวะ
เออเอาดีเอาดีเอาดีปล้นหมด
ให้รู้เหรอว่าของจริงเหรอ
พี่พี่มิตรไปไหนวะ
ผมแม่งดิพี่
เป็นเมะแม่งหน้าตู้แม่งเลย
โอเค
เอาป่ะ
เฮ้ยพี่
มีตอรี่อยู่เนี่ยมีตอรี่อยู่
มีมีตอรี่อยู่พี่เลี้ยง
เฮ้ยเหี้ย
โรงพยาบาลไหนหนวด
มันจะนอนโรงพยาบาลทำไมอ่ะ
เหี้ยหนวดเหี้ยหนวดเหลือเหี้ยอะไรเหี้ยเขามี
คนเดียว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 เอาไปที่เอาไปแอบเอาไปแอบเหี้ยไม่ต้องให้มันแอบดอก
เหี้ย
ไม่ไม่ได้มันไปแอบดอกพี่เราโดนแบบห้าหมื่น
เฮ้ยตลกมาพูด
ไอ้เหี้ย
ตลกมาพูดไอ้สัสตลกมาพูดไอ้เหี้ย
เออพูดไอ้เหี้ยให้มันโดนปรับให้มันโดนปรับห้าหมื่น
ตัวนึงผมวิ่งเข้าไปมีผมผมวิ่งเข้าไปเมนลูกเกอร์
ให้มันโดนปรับห้าหมื่นโดนปรับ
ใช่ไหมเขา reset เขา reset พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เงียบเลยเงียบเลยเอาคนเดียว
เพื่อไว้เฮีย
ไม่ไรครับพี่เลิฟ
ชีวิตไม่สิ้นมันก็ต้องดิ้นกันต่อพี่
ก็ถูก
เอ้ย
แล้วพี่ตีติดวันนี้
คนอื่นเขาบ้างเนี่ย
มันก็เหมือนข้าวหมกไก่อะพี่แง่แต่พี่ชอบกินข้าวหมกเป็ดจริง
อะไรอ่ะพี่เลย
พี่
เพื่ออะไรเนี่ย
จัดไปโรงพยาบาลอีซี่เลยแล้วก็
อย่าควักเลขอย่าควักเลข
ทั้งหมดอ่ะ
ยืมรถไป
ไอ้ที่ของวันนี้
อย่า
ของที่พี่เข้าเมลหกแสนแล้วก็ของจัดแล้วก็เดี๋ยวเอามาให้มันเดี๋ยวมันสรุปยอดให้ไม่เกินพรุ่งนี้บ่าย
เขียนมาของไอ้ทำไหนพี่
เอ้ยใครว่างไปรับพี่พี่บินหน่อยดิ
เอาของไอ้ดำไหนพี่
เฮ้ยพอแล้ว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 
นี่ขอเดี๋ยวหน่อยหกสองหนึ่ง
เจ็ดหก
ไอ้แว่ไอ้แว่
เดี๋ยวหนูไปหาที่อีซี่แล้วก็จัดก็เบิกของวันเนี้ยทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
เอาเอาของหน่อยไหมใครนะ
ได้
เอาของเอาไปรับพี่บินหน่อย
หกสองเก้าสอง
แล้วหมูเราถนัด
เจ็ดครับ
เฮ้ยเลขเลขห้าสองเจ็ดห้าสองเจ็ด
ไม่ต่อแถวแต่ทีละคนทีละคน
ห้าสองเจ็ดห้าสองเจ็ดห้าสองเจ็ด
เก้าสอง
เฮ้ยโอ้โห
ห้าสองเจ็ด
เฮ้ยแถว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 
เก้าสอง
ห้าสองเจ็ดเฮ้ยเด็กเด็กบ้านอื่นก็หลบให้บ้านบางซีโตดิ
ทำไมเขาผมมาก่อนนะไม่มีปัญหา
เฮ้ยเอามาล่ะเอามาล่ะเอาไว้เอาไว้เฮียกู
ใครรู้ว่าขวานขวาน
เฮียเอาไว้ล่ะเอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยบ้านบ้านน้ำกามเรือนเฮียอะไรวะ
เหี้ยตรงเรือนไอ้สัส
มันช้ามันช้า
เจ็ดหกหัวแตกไอ้เหี้ยไอ้เจ็ดไอ้สัส
ทำกันนี่น้อง
เมื่อกี้ใครห้าเก้าสอง
เจ็ดครับ
เมื่อกี้ใครห้าเก้าสอง
เออหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองแปดเข็มหนึ่งหนึ่งสองแปดกูจะเมอละ
พี่เขียนพี่ให้ผมมาแล้วทั้ง เอ ดี ทั้งเอ้ย เอ ดี ยังนี่หว่า
หนึ่งหนึ่งสองแปดหนึ่งหนึ่งสองแปด
เอ ดี ให้แล้ว
หกเจ็ดครับ
เฮ้ยเฮ้ยบ้านน้ำกามอ่ะหลบก่อนดิบ้านน้ำกาม
ผมมานะผมมาคนแรกนะนิดนึงครับนิดนึงครับ
หกสองสี่ครับ
เอ้ยเดี๋ยวกูรับแม่งด้วยบ้านน้ำกามอ่ะเฮีย
นิดนึงครับ
อีกนิดเดียวนะไอ้สัส
หนึ่งสามหกสองครับหนึ่งสามหกสอง
เฮียกูมันมันพูดไม่หยุดเลยอ่ะดูดิ
เออมันฟื้น
แล้วของเฮียอะไรบ้าง
ไม่
ของเฮียอะไรเปล่า
มึงมึงไปดูเพื่อนมึงก่อนไอ้เพื่อนมึงอยู่ครบหรือเปล่า
เพื่อนกูหกเลยสัตว์
มึงเช็คมึงเช็คก่อนดีกว่าว่าคือว่าแกมึงครบหรือเปล่าหกหนึ่งห้าพี่หก
มันไปเล่นไอ้ดอกไม่ได้ไปชุบมันด้วย
พวกเราใครหายวะ
เฮียอ่ะห้าสองเจ็ดห้าสองเจ็ด
ไหมผมอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดูดีมึงกวาดกู
ห้าสองเจ็ดห้าสองเจ็
เข็มพี่ต้องคืนอันเก่าก่อนไหมเนี่ย
เช็คบ้านมึงก่อนดีกว่าว่าครบหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยทำเก่าแน่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเราเก่ายังไม่เช็คชื่อแก๊งเลย
บ้านบ้านแม่งยังนอนพังงาบพังงาบอยู่ตรงนั้นเลย
ชื่อบ้านอย่างสะทุนนะ
เฮ้ยอย่าล้ำกัน
เอออย่าได้เหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่เสือกเหี้ยอะไร
เฮ้ยพี่เรือ
เก่ามากตอนนี้กูเก่ามากเลยอะ
ไปด้วยกันที่เราไปด้วยกัน
บ้านแม่งยังนอนพังงาบพังงาบพังงาบอยู่ตรงนั้นอยู่เลย เบอร์
มาเอาเหล็กเลย
มันเจอแล้วมาเจอ
บ้านไหนแม่งขาวโผล่ดีไหม
เอาเมื่อกี้นายกเขาลงหัวคือเขาไปไหนเนาะ
มังกรเหรอ
บ้านไหนแม่งแบบว่า
บ้านไหนแม่งไปเดียว
เออนี่ครับเดี๋ยวเอามาให้คนนี้ครับ
มาไหนวะ
บ้านบ้านบ้าน
เซ็ตอยู่แล้ว
เดี๋ยวเอาเงินจากพี่เอาเงินจากเขาให้ด้วย
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้อะพี่
มาพี่มา
คนไหนอะผู้หญิงเหรอ
เออ
เฮ้ยพี่พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
เนี่ยเด็กบ้านบังเป็นไงเจ้างอแงวะ
ใจเย็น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 พี่ใจเย็น
อย่าอย่าพี่อย่าทำกัน ผมไม่เคยแตะบ้านพี่ด่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กูกูว่าท่าไม่ดีว่ะไอ้เหี้ย
ท่าข้ามมา
กูว่าท่าไม่ดีแล้วถ้าอย่างเงี้ยไอ้ยกูว่าเราไปตู้นู้นดีกว่า
เฮ้ยไปตัวนู้นดีกว่า
ไปเถอะ
ที่บ้านไหนวะ
ไอ้พี่รอด้วยรอด้วยไปแน่
มีป้า
เดี๋ยว
เป้งๆขอสักตัว
ไปเรียบร้อย เรียบร้อย
พี่พี่คะหนูหนูขอลดได้ไหมคะ
เฮ้ยไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะผม
ขอไม่ใช่เทศกาลครับ ขอลดอะไรครับเนี่ย
อ้าว
ถูกต้องเหรอมีแค่ช่วงปีใหม่
งั้นขอขอตังค์ได้ไหมคะ
อุ้ย
เฮ้ยเพชร
ถ้าขอให้อื่นได้อยู่นะ
เอาใจไปได้ไหม
อ้าว
พี่พี่พี่คนนู้นเหมือนหรือเปล่า
ว่าไงครับ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.